ทำไม
เอาไหมฉันนี่ มาดินะ จะจับไปให้
คำคูณย่อย่อยิงยิง ใบย่อกับย่อย่อยิงยิงใบคูณกับคำคูณ
ไปใหญ่ธรณีก่อนบัดนี้แต่คนละแจเด้อ
คนละเจีย
แจได้
เลือดใส่เสาลูกโลดอก เลือดใส่ลูกโล
ก็คนละแจแจคนละมุม
เจ้าลูกน้อง
ลูกน้องข่อยบาดเบิดไปแล้วลูกน้องข่อย เอามืออื่นเอ้ยมือแรกนี่ตอนบ่ายนี่เฮ็ดงานได้เอา ได้อยู่บ่นี่ ได้อยู่บ่เอา เอาดีๆนะเอา เบิดไปจักขวดแล้วนี่ โอ้ยตายตาย
เอออย่างเดียวเลย
เอออย่างเดียวบ่บ่ปฏิเสธแล้ว ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong อีกเช่นเคยครับผม วันนี้ครับผมมาทำการ ยกตั้งเสาครับพี่น้องครับเสาหน้าหกคูณหกครับพี่น้อง ก็ มาหอดบริไทยให้เบิ่งเลยตัวถือทั้งรถครับ ตอนนี้เวลาก็เจ็ดโมงครับผมผมเพิ่นสิยกเจ็ดโมงครึ่งเนาะ ตอนนี้เอาเสาเอกเสาโทลงมาวางไว้ให้ให้พ่อพามเพิ่นมัดนะครับผม เสาบ้านหลังนี้ครับเป็นเสาเอ่อสี่เมตรครับหน้าหกคูณหกใช้เหล็กคอยตัว ดี บี สิบเนาะสิบมิลคอย ตัวนี้เป็นเหล็ก คอยสิบมิลนะพี่น้องเด้อ หนาหกคูณหกครับผม ยาวอยู่สี่เมตร ตอนนี้เอามาสิบสองต้นครับมากับบาวแม็กคือเก่าคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือความ เพิ่งตื่น <laughs> ความเพิ่งตื่น ตอนนี้พิกัดอยู่ที่หลังรพชเซกาครับผมอันนั้นก็ราคาแดงๆคืออบตเซกานะพี่น้องเนาะ นี่ครับอยู่ติดกับบ้านเอ่อบ้านสวนนะครับบ้านสวนของ เอ่อ ของสร้างปอดนะพี่น้องเนาะสร้างรับเหมาเฮ็ดเฮือนคือกันนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ทีมงานบ่แม่นสร้างปอดดอกแต่สร้างมาทางใหม่ ตัวนี้ก็ เอามาเรียบร้อยครับผมสิบสองต้น เดี๋ยว หูคานสองสเต็ปเหมือนเดิม อันนี้หูคานข้อดินอันนี้คานคานยกระดับอยู่เทิงนี้นะพี่น้องเนาะ สิบสองต้น อ่ะเดี๋ยวดับรถก่อนเดี๋ยวถ้า พ่อพามเพิ่นเฮ็ดพิธีกรรมพิธีการก่อนเนาะ สร้างมันก็ไปหาตัดไม้เฮ็ดหยังเฮ็ดลิฟต์บ่ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยว สักพักเดี๋ยวทำการยกตั้งขึ้นนะผมเดี๋ยวให้เพิ่นมาก่อนนะพ่อพามก็มาแล้วแต่เจ้าของบ้านยังบ่มาเดี๋ยวให้เพิ่นมาใหญ่ตาดินใหญ่เท่านี้แล้วก่อนเนาะ
เราค่อยไป ขอสาบาน
โอ้จำใหญ่ธรณี
มาเลยบ่เป็นหรอก
มันบ่กัดดอกมันเห่าซื่อๆบ่
ไปใหญ่ธรณีก่อนบัดนี้แต่คนละแจเด้อ แจใด
แล้วใช้เขาลูกๆเรา แล้วเจอลูก
ก็คนละแจแจคนละมุม เอามุมมุมเฮือนเนาะ มุมเฮือนมุมผังเนี่ยเนาะ ถ้าสิมุมดินคือสิเลียนไก่แท้ซั่นน่ะพุ่นเหรอ กกไปใจใจ ฮะ ไว้แจนี้ให้พระแม่ธรณีเพิ่น เป็นตัวกำหนดเขต ว่าให้อยู่ตรงนี้สิสร้างเฮือนสร้างศาล เพิ่นย้ายออก สี่มุมเนาะ สี่บ้านหมู่บ้านสี่มุม
ปาลัตโสปสาสติปัญจพานังอติปติมหาราชายตัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามามหาภาลาอิทิมันโตสุติมันโตวันนั้นโต
เตรียมอักเตรียมใส่
อักมันบ่ได้มาบ่ได้เราก็ใช้
นี่ดิอัก นี่
ใช่บ่เห็น
อันเดียวกันเนาะกับอัน
ภาษามัน
อัก
พิตาความเว้ากัน
เออมันเพี้ยนมาเป็นกวักแต่ก่อนเนาะ กวัก
อันเป็นนายอ่ะ ฉันไม่รู้
โอ้ยังเสือกยังบ่ได้
แบบก็ได้อันนี้
เอานี่บ่
ใช่นั่นแหละ ตรงนี้สระด้วย
แก่ออกเนาะ
ผมมัดเลย
มัดเลยบ่ มันแม่นสิแก่ออก
ดูดิขาติดของมันน่ะ
มัดใส่จังซี่แล้ว
เออ
เขียนไว้ให้มันอยู่
เออ ตาอามากินที่ฉัน
หาลังเทื่อมัน
เดี๋ยวลดลงไป
ใช่ละ
แม่นบ่
ส่ง
ไอ้ลดลงไปเลยสัตว์
มันคือบ่มัดมา
เอาไหม
เอาไม้ซั่นนี่ นั่นดิ นะ จะจับไปให้
คำโคนย่อย่อยิงยิง ใบย่อกับย่อย่อยิงยิงใบคูนกับคำคูน
โอ้ยทรายลูก
ตัวนี้ก็
ไม่น้ำล้างมือเลย
ฝ่ายเก่าบ่นี่ ฝ่ายจะเก่าตะกี้บ่
ไม่รู้ ไม่เอามาอยู่ตรงนั้นไง
อ่า ได้เวลายกแล้วไปมัดเลยมัดต้นนี้ต้นนี้ก่อน แล้วจะยกตั้งกันเลย ได้เวลาแล้ว
แต่ว่าอันนี้เขาไปจับโซ่อะไรเนี่ยตัดกันนี้ มีคนมา ยกยกขึ้นให้มันลอยนะก่อน เอาห้องนอนอยู่ไหนเดี๋ยวถามก่อนห้องนอนอยู่ไหน อยู่บ่
บ่เอา
เอาห้ามเข้าคุมอยู่บ่
บ่
เอาอยู่คุมอยู่เย็นนี่ล่ะเนาะ
เออ นี่ละมองอยู่ซุ่มอยู่เย็น อ่าขึ้นแล้วครับผม เสาเอกเสาโทขึ้นแล้วเนาะ ต่อไปก็สิ ยก ไหลหลังเลยครับผมบัดนี้เข้าบ่ได้ครับข้างในเข้ามา เพิ่นตีผังรัดนะฮะตีผังรัดแล้วไม่อันลักเปกกระตอกรัดไปแล้ว ก็จะได้แล่นรอบข้างครับเพราะว่าให้พื้นที่มันหลายครับพื้นที่หลายอยู่บ่เป็นหยังครับผม หกต้นขึ้นไปละ เดี๋ยวเพิ่นตีคำยันเดี๋ยวจะได้เลยเก็บทางนี้แล้วรถขึ้นทางนี้เลย นี่ครับผมเสาสี่เมตรนะเสาสี่เมตรประเทศบ้านโมเดิร์นเนาะเสาสี่เมตรหน้าหกคูณหก นะครับความยาวสี่เมตรหกคานสองสเต็ปประมาณนี้นะครับผม สูงประมาณนี้เลยครับ มาครับต้นสุดท้ายครับผม ต้นสุดท้ายครับต้นที่สิบสอง สุดท้ายครับผม ต้นสุดท้ายของเฮานะเสาสี่เมตร หน้าหกคูณหกครับ ใส่เหล็กคออ้อยตัว อาร์ บี สิบเนาะสิบมิลคออ้อยครับผม เรียบร้อยครับผม กาขึ้นไปที่เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับผมเสา หน้าห้าเอ้ยหกคูณหกนะหกคูณหกเลยพี่น้องเลย อ่ายาวสี่เมตรครับบ้านโมเดิร์นครับทรงลักษณะโมเดิร์น น่าจะโมเดิร์นธรรมดานะอันนี้คือตัวเฮือนใหญ่ครับตัวเฮือนใหญ่เฮือนน้อยยังบ่มีเด้อ เพิ่นสั่งต่ออยู่มุกหลังกับมุกหน้าเนาะ อันนี้ก็เป็นห้องสี่คูณสี่เมตรครับผมรูคานสองสเต็ปฮะ เป็นสเต็ปคานข้อดินแล้วก็ยกพื้นขึ้นมาบันไดสามขั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับตอนนี้สร้างกำลังตีค้ำยันอยู่เนาะ นี่ครับลักษณะหูคานเฮาครับจะอยู่ประมาณนี้นะ นี่คานคอดินคานคอดินสี่สิบเซนครับเพื่อผมเห็นไปอันนี้ก็ ก่ออิฐขึ้นมาสองก้อนนะพี่น้องเนาะหนึ่งสอง นะครับทะลุหากันสี่ด้านครับผมหูคานเนาะ เอามาเผื่อไว้นะครับ ใส่ขาใส่อย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวไปหากินข้าวกินน้ำน้ำอันเพิ่นก่อนเนาะแล้วเราก็สิเดินทางกลับกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวให้ช่างเพิ่นเตรียมเฮ็ดเล็กๆน้อยๆดึงเชือกดึงเพียกก่อนได้เตะหน่อยนึงเนาะตัวนี้ก็เดี๋ยวเอาเสื้อกับบิลไปแจ้งราคาแล้วก็กินข้าวกินน้ำนะพี่น้องนะกินทั้งข้าวทั้งน้ำกินข้าวกินน้ำกันเด้อหรือสิกินน้ำกินข้าว <laughs> อ่ะอ่ะ
โอ้บ่นี่
มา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 
เสื้อกับรายละเอียด
อืม
อ่ะอย่ามาพูดอย่าพูดอย่าพูดย้ายๆกันออกไปย้ายๆกันออกไปย้ายกันออกมา
ปีก็บ่ได้ใช้มาได้บ่
อืมเอา
ว้าว
ไปบอกทางพุ่นเก็บทางพุ่นออกแม็ก
มาเด้อมาเด้อ
เก็บ เก็บอันนั้นมันเพิ่นจังได้นั่งพุ่นแข็งแรงแข็งแรงแล้วเอาแม่โอ้ยให้หมอลูกน้องข่อยแม่เขาเขียนเวียกได้บ่เนาะนี่เนาะ
อีหยัง
เออ
ทรายกับหินนะเจ้าว่าเสร็จ
จึงแล้วลูกน้อง
ลูกน้องข่อยบาดเบิดไปแล้วลูกน้องข่อยเอามื้ออื่นเอ้ยมื้อแลงนี่ตอนบ่ายนี่เฮ็ดงานได้เอา
มือลงกันว่าวัด
ได้อยู่บ่นี่
เอาว่าบ่ทันได้ใส่ก็เลยก็บ่ได้
ได้อยู่บ่เอา เอาดีๆนะเอาเบิดไปจักขวดแล้วนี่โอ้ยตายตาย
เอออย่างเดียวเลย
เอออย่างเดียวบ่บ่ปฏิเสธแล้วแต่เออถ้าได้ถ้าได้
นอนเนาะเอออย่างเดียวเลยครับนอน
นอนเนาะเครื่องมือเนาะ <laughs> บ่ได้เด้เครื่องมือบ่ได้เด้
ไม่ลืมไปซื้อมันบ่
เสาอันหัวเขาเจ้ายังบ่ได้เทอยู่เด้
มื้ออื่นมื้อมันไปถาม
เฮ็ดอันคอกหมูอยู่สวนแล้วก่อนเดี๋ยวสิมาสั่งอัน
เออ เออ
ห้องน้ำ
โตไปไล่ไม้กับแมวเด้อ
ไปลงไว้พอได้อัน
ไปแม็กไปโอ้เอิ้นลูกบ่ลุกเลยว่ะหมอนี่วะเบิ่งท้ายนะแม็กสิถอยรถถอยลงหุ่นล่ะแม็กเอารถรถคันนี้ยับไปเด้อยับไปพุ่นโอเคเรียบร้อยแล้วบัดนี้ครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเสานะครับผมสิบสองต้นเนาะพี่น้องเนาะเอามาส่งลูกค้าครับผมก็เรียบร้อยไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมครับผมก็คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้เนาะผู้ใดสนใจก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์มานำด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะครับสวัสดีครับ